สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเลย อากาศหนาวมากเลยวันนี้ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่บ้านนะครับ แล้วก็ จะนอนในรถอีกเช่นเคย วันนี้อากาศหนาวมากนะครับ รู้สึกว่าน่าจะ 23 องศาได้นะครับ ผมก็อยู่ที่บ้านนี่แหละฮะ แล้วก็จะนอนในรถอีกเช่นเคย โอ้ย อากาศเย็นเหลือเกิน วันนี้ไปถ่ายคลิปที่ ชายทะเลมานะฮะ ก็ฝากติดตามชมด้วยนะครับ สนุกดีนะครับ เป็นการแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว นะครับ ไป เผื่อผมไปเดินทางไปตามจังหวัดต่างๆเนี่ย ผมก็จะพยายามถ่ายคลิปมาให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันเนาะ ว่า จังหวัดที่ผมไปหรือว่าสถานที่ที่ผมไปนั้นมันมี ความสวยงามมากน้อยแค่ไหนอะไรประมาณนี้เผื่อเพื่อนๆอยากเที่ยวอะไรเงี้ยนะก็ลองเข้าไปติดตามชมคลิปของผมที่ผมทำไว้ให้ดูได้นะครับ นี่ฮะรถจอดอยู่ตรงนี้เลยโอ้โห ก็จอดอยู่ในบ้านนะครับ อากาศหนาวมากเลยดูดิ รู้สึกว่าเย็น เย็นได้ใจอะนะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปในรถกันดีกว่าอยู่ข้างนอกไม่ไหวแล้วรู้สึกว่าอากาศเย็นเหลือเกินนะฮะ พรุ่งนี้ก็ต้องตื่นแต่เช้านะครับเพื่อจะ เข้าสวนอีกนะฮะ เดี๋ยว ขอ เข้ารถก่อน โอ้ย หนาวหนาวหนาวครับอากาศเย็น ไม่น่าเชื่อว่า ปีนี้อากาศจะหนาวเย็นนะฮะ นี่ครับโอ้ย เข้ามาในรถแล้ว ไม่หนาวแล้ว นอนในรถก็ดีนะผมว่ามันสามารถ เขาเรียกว่า ปรับอุณหภูมิให้มัน แบบอากาศแบบสบายๆได้อะไรประมาณนี้นะครับ บางทีผมก็เปิดกระจกนิดนึงอย่างเช่นเปิดด้านข้างอย่างเงี้ยนะครับเปิดกระจกนิดนึงนะครับ เผื่อว่า ให้อากาศมันหมุนเวียนนะครับ เปิดด้านซ้ายเปิดด้านขวานิดนึง ข้างละนิดๆเนี่ยครับ ให้อากาศมันหมุนเวียนได้แต่ก็ไม่เปิดเยอะนะครับเพราะว่าเปิดเยอะเดี๋ยวเผื่อ <laughs> มันมีตัวแมลงเข้ามานะครับแล้วก็ไอ้เรื่องปั่นแอร์นั่นคือไม่ต้องปั่นอยู่แล้วเพราะว่า เรา อยู่ใน ภาวะอากาศที่มันเย็นอยู่แล้วนะครับ นี่ครับ ห้องนอนของผมเหมือนเดิมครับ อากาศเย็นมากเลยอ่ะ ใส่กางเกงขาสั้นนะแต่ บอกอากาศเย็นแต่ใส่กางเกงขาสั้น ผม ไม่ค่อยได้ใส่กางเกงขายาวสักเท่าไหร่นะครับมาหลายปีแล้ว เมื่อก่อนที่ขับรถคอกที่ วิ่งงานรถคอกเนี่ยนะครับสมัยนั้นเนี่ยผมก็ใส่กางเกงขายาวนะ เป็นส่วนมากก็จะเป็นกางเกงยีนแล้วก็ขายาวอย่างเงี้ย แล้วหลังๆมาที่ผม หันมาใช้กางเกงเหมือนกางเกงขาสามส่วนอย่างเงี้ย นะครับเพราะว่า ผมวิ่งอาหารทะเลเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเลอะเปิดปะแล้วมันก็เหมือนมีน้ำ เขาเรียกว่าน้ำคาวปลาที่เราบรรทุกไปอย่างเงี้ยนะครับ มันจะเลอะตัวเราเลอะกางเกงเราง่ายถ้าเกิดเราใส่กางเกงขายาวเงี้ยมันก็จะ เขาเรียกว่ามันก็จะทำให้ตัวเรานั้นเลอะอยู่ตลอดมันก็จะเหม็นนะครับพูดง่ายๆน้ำกลิ่นคาวปลาถ้ามันมาเลอะในตัวเราเนี่ยมันจะเหม็นมากเลยนะฮะอาหารทะเลอะไรประมาณนี้แล้วเราต้องขับรถทั้งคืนทั้งคืนเนี่ยมันก็จะเหม็น ประมาณนั้นก็เลยหันมาใช้กางเกงขาสามส่วนก็คือกางเกงขาสั้นนะ มันก็สะดวกสบายดีนะครับเลอะนะฮะมันอาจจะเลอะบ้างแต่เราก็ล้างเฉพาะท่อนขาแต่ส่วนมากที่มันจะเลอะมันก็จะเลอะแต่ท่อนขาด้านล่าง ถามว่าทำไมถึงขับรถคอกแล้วใส่กางเกงขายาวได้ สมัยนั้นที่ผมขับรถคอกแล้วผมใส่กางเกงขายาวเนี่ยนะครับนะฮะก็ต้องบอกก่อนว่างานรถคอกเนี่ยมันเป็นงานที่ มันไม่ บางงานเนี่ยแทบจะไม่ได้เลอะอะไรเลยก็มีนะครับบางที่เราไปขึ้นของเนี่ยมันไม่ได้เลอะอะไรเลย บางงานก็อาจจะมีเลอะบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ส่วนมากนะครับสมัยที่ผมวิ่งรถเนี่ยนะครับก็คือ เวลาไปบรรทุกไม่ว่าจะเป็นของอะไรก็แล้วแต่ส่วนมากเขาจะมีคนงานขึ้นให้เราเราไม่ค่อยได้ขึ้นเองนะครับนะฮะเป็นงานขึ้นเองเนี่ยแทบจะบอกว่าน้อยมากๆเลยที่จะมีโอกาสได้ขึ้นเองส่วนมากที่สมัยก่อนที่ผมวิ่งก็จะแบบ มีเจ้าของแผงเขาก็จะมีคนงานของเขาแล้วก็ คนงานของเขาก็จะขึ้นให้เราหมดเลยมีแต่ว่าเรามัดเชือกเองอะไรเงี้ยคุมมาเต็นท์เองอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ยากลำบากสักเท่าไหร่นะครับก็เลยกลายเป็นว่าเราใช้กางเกงขายาวได้ทีนี้พอหันมาวิ่งรถอาหารทะเลแล้วเนี่ยนะครับมา รับจ้างบรรทุกอาหารทะเลเนี่ยอาหารทะเลเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ ต้องใส่น้ำแข็งใส่ตู้โฟมอะไรประมาณนี้นะครับหรือว่าใส่ถังใหญ่ๆอย่างเงี้ย มันก็จะต้องมีน้ำนะครับเราเวลาเราอาจจะช่วยเขายกบ้างเราอาจจะช่วยเขาทำงานบ้างช่วยเขาลากตู้บ้างหรือเราอาจจะต้องเรียงถังเปล่าเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องบอกเลยว่าไอ้ถังปลาที่วิ่งอยู่เนี่ยนะครับมันก็ไม่ได้พูดง่ายๆว่ามันไม่ได้สะอาด 100% หรอกนะครับบางทีมันก็จะมีคราบคาวปลาตกค้างเป็นคราบน้ำแข็งตกค้างที่มีเมือกปลาตกค้างมันก็จะกลิ่นมันก็จะแรงมากเลยนะเราก็จะ ต้องเรียง ตู้เปล่า บางทีเราก็อาจจะต้องไปหยิบเชือกแล้วมามัดเองดึงเองเชือกเรามันก็ไปตกอยู่กับพื้นแพปลามี เชือกเรามันก็จะไปถูกเมือกปลาคาวปลาอะไรต่างๆนานาแม้กระทั่งเชือกมันก็ยังเหม็นอะไรประมาณนี้ ก็เลยคิดว่าการที่เราใส่กางเกงขายาวนั้นมันไม่เหมาะกับงานที่เราทำอยู่ในตอนนี้นะฮะก็เลย เปลี่ยนนะเปลี่ยนแนวมาใช้กางเกงขาสามส่วนเอามันก็เลย ทำให้เราทำงานง่ายแล้วก็ ไม่เหม็นด้วยอะไรเงี้ยบางทีเราจะมาจอดนอนกลางทางอย่างเงี้ยนะครับนะฮะเรา ตีรถกลับไม่ถึงบ้านเรามาจอดนอนกลางทางเราก็ล้างแข้งล้างขามันก็สะอาดในระดับหนึ่งแหละนะฮะแต่ว่ามันก็ยังดีกว่ากางเกงขายาวเพราะกางเกงขายาวถ้ามันเลอะแล้วมันเลอะยาวเลยแล้วมันเหม็นมันก็เหม็นอยู่อย่างนั้นนะเราไม่สามารถที่จะไปล้างกางเกงได้เพราะยิ่งล้างก็ยิ่งเปียกนะนึกออกไหมครับนะแต่ถ้าเราล้างแข้งล้างขาช่วงท่อนล่างไปแล้วมันก็ถือว่าโอเคแล้วนะฮะโอเคครับวันนี้ก็มาสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับนะฮะแล้วก็ฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะครับนะฮะมีแนวทางอะไรดีๆก็จะเอามาฝากกันแล้วก็จะเป็นเกี่ยวกับการท่องเที่ยวต่างๆนานาหรือว่าการใช้ชีวิตส่วนตัวของผมอะไรอย่างเงี้ยนะผมก็จะพยายามถ่ายเอามาให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันก็ฝากติดตามด้วยนะครับคืนนี้หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์บ๊ายบายรักนะจุ๊บๆบ๊ายบายครับสวัสดีครับ นอนแล้ว นอนตรงนี้แหละ โอ้ย เปิดหูช้างนิดนึงก็ได้ นี่เปิดหูช้างนิดนึงแหมอากาศก็จะเข้ามาหน่อยนึง นอนแล้วนะครับนะฮะคืนนี้นอนดึกนะฮะตี 2กว่าแล้ว พรุ่งนี้ก็ตื่นแต่เช้ารดน้ำสวนหมากอีกตามเคยนะครับ อากาศกำลังดี ถ้าผมว่านอนในบ้านก็น่าจะหนาวกว่านี้นะแต่ว่าถ้านอนที่นี่รู้สึกว่าอากาศมันไม่หนาวเท่าไหร่นะเปิดหูช้างข้างนี้นิดนึงนะเปิดนิดนึงนะ อากาศมันจะได้ถ่ายเท โอเคโอ้ย หลับฝันดีครับบ๊ายบายนอนแล้วครับโอ้ย แต่พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ นี่ หลับสบายเลยนอนอย่างเงี้ยอุ่นดีนะฮะเนี่ยยืดแข้งยืดขาได้สบาย <laughs> เห็นไหม นอนได้สบายนะครับมันก็ที่สถานที่ผมก็กว้างขวางนะครับนะไม่ได้แคบ พูดง่ายๆว่าหลังรถนี่นอน2คนได้สบายนะครับนะฮะ รถกระบะมันค่อนข้างที่จะกว้างอยู่นะครับโอเคบ๊ายบาย